สวัสดีครับ วันนี้เอา Phantom มาให้ดูเพิ่มนะครับ เป็นตัว Phantom 200cc กุญแจบน อันนี้เอ่อก็เกือบจะเดิมนะครับ สภาพภายนอกยังดีนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคันที่ผมเคยลงขายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นใส่บังโคลนหน้าหลังจะเป็นบังโคลนยาว แต่ว่าอ๋อแล้วก็มีครอบถังใหญ่นะครับ แต่พอดีมีลูกค้าเขาอยากอยากได้นะครับ ตัวบังชุดบังโคลนหลัง บังโคลนหน้าแล้วก็ครอบถังนะครับ ผมก็เลยถอดแยกขายไปแล้ว แล้วก็หาบังโคลนธรรมดามาใส่ให้คืนนะครับ แล้วก็ลงขายใหม่นะครับคันนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูแต่ละจุดนะครับ ชุดหน้าก็จะมีตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ที่เปลี่ยนไปสั้นสั้นกว่าเดิมนะครับ แผงคอไฟหน้าพวกนี้นะครับ ไฟเลี้ยวพวกนี้สภาพสภาพดีนะครับ สภาพดีอยู่นะครับ บอกโช้คก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ โดยรวมสภาพดีเลย บังโคลนหน้าเป็นบังโคลนแต่งนะครับ ไม่ใช่ของเดิม ยางหน้าผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนแล้วนะครับ ใส่ของใหม่ซ้ายขวานะครับ กระจกเดิม กระจกติดรถมา ถังกับบังโคลนหลังอันนี้เอาซื้อมาแล้วก็มาใส่เลยนะครับ มันสภาพสียังสวยอยู่ ยังใช้ได้นะครับ สภาพปอดอะไรก็ยังโอเคนะครับ ฝาข้างพวกนี้นะครับ เครื่องก็ไม่มีเยิ้มนะครับ เท่าที่ใช้งานอยู่นะครับ ยังไม่มีเยิ้มนะครับ แต่ว่ามีเสียงดังประมาณว่าพวกกระเดื่องกับแคมน่าจะเป็นรอยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ท่อนี่เป็นท่อแต่งนะครับ ท่อสแตนเลส ปลายท่อเป็นของพวกรถสี่สูบนะครับ นี่ครับ ของ Honda นะครับ สี่สูบ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่ เบาะอันนี้หุ้มใหม่มาแล้วนะครับ เบาะผมสั่งหุ้มใหม่แล้วของเก่ามันขาด ตามอายุการใช้งานนะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่คู่หนึ่งนะครับไฟไฟโทษทีไฟเลี้ยวนะครับเปลี่ยนใหม่ซ้ายขวา ก็ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยไม่ได้ทำอะไรเยอะ โช้คเดิมติดรถมานะครับ ล้อเดิมติดรถมา ไม่ได้ทำไม่ได้ปัดเงาอะไรนะครับ ไฟท้ายเดิม กรอบป้ายใส่ใหม่นะครับ ไฟท้ายไฟเบรกเดิมเอ้ยไฟสองป้ายเดิมแต่กรอบป้ายเปลี่ยนใหม่นะครับของเก่ามันมันมันขาดมันบุบ โซ่สเตอร์ก็ พอใช้นะครับ พอใช้อยู่ สวยงามยังดีนะครับเพราะว่านี่พวกสติกเกอร์อะไรมันก็ยัง ยังเหลืออยู่นะครับวิธีข้อแนะนำการใช้งานนะครับการบำรุงรักษายังเหลือนะครับ ส่วนใหญ่จะจะจะไปกันหมดแล้วนะครับ ก๊อกน้ำมันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ เพื่อความชัวร์ ใส่ตัวกรองน้ำมันให้ด้วยนะครับน้ำมันลงจะได้ไม่มีสนิมไปที่เข้าคาบูนะครับ เครื่องก็แห้งๆดีนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับอ๋อจะมี คาบูไม่เดิมนะครับ เป็นคาบูเอ็นโปรมานะครับ อืม สายคลัตช์นี่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปนะครับ สายคลัตช์ สายคันเร่งก็น่าจะเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ โอเค ลองมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นี่สตาร์ทง่ายนะครับทีเดียวติด อย่างที่บอกมีเสียงอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ กระเดื่องแคมน่าจะเป็นรอย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเครื่องนะครับ คือการใช้งานเนี่ยใช้งานขี่ได้โอเคนะครับปกติ ผมขี่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับไม่กล้าขี่เร็วแล้ว มันก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับก็เลยยังไม่ไม่อยากรื้อเครื่องทำนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้เสียงเงียบก็ทำให้ได้นะครับเพิ่มตังค์ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะครับนิดหน่อย ท่อก็ไม่ได้ดัง ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับทุ้มๆนะครับ คล้ายๆท่อเดิมอยู่ ดังกว่าเดิมหน่อยนึง ไฟเลี้ยวนะครับ ปิดปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขี่ก็นุ่มๆดี รถอยู่ปากซอยนนทบุรีห้าสิบถนนสนามบินน้ำนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมาดูนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คือสภาพภายนอกมันค่อนข้างจะโอเคครับไม่ได้ทำอะไรเยอะไม่ต้องเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ ดูดีอยู่ อ่าสนใจลองมาดูนะครับเบอร์ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หก เก้า หก สาม สองนะครับ ลงไว้ในรายละเอียดด้วย ขอบคุณครับ